สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะ หนูมีวัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันค่ะ
พลิกชีวิตผู้ข้าให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะท่าน มีจำนวนจำกัดนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้ค่ะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นนารายณ์จักรค่ะ หมายเลขสองนะคะ เป็นรุ่นดวงดีของท่าน องค์นี้นะคะลงยานะคะ หรือถัดมานะคะท่านจะสนใจนะคะ รุ่นเหนือดวงรุ่นแรกเมื่อปี 62 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะท่าน วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ หากท่านใดนะคะสนใจนะคะเหรียญมงคลยอดนิยมหลวงปู่ศิลานะคะ วันนี้รับไปเลยของท่านเป็นรูปภาพหลวงปู่นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อน หรือว่าปิดเหรียญก่อนนะคะ มีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะท่านที่ศรัทธานะคะเหรียญหลวงปู่ศิลากันวันนี้ค่ะ ไม่พลาดนะคะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะ ท่านใดบูชาเหรียญหลวงปู่ศิลาวันนี้นะคะ รับไปเลยนะท่านเป็นผ้ายันเหนือดวงนะคะ ท่านให้กับคุณท่านทุกบ้านทุกรายการค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านไม่พลาดนะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นนารายณ์จักรค่ะของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทชุดกรรมการนะคะ ท่านดูหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะจองมาได้น้อยนะคะ ท่านมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชุดกรรมการท่านเก็บได้เลยนะคะ จะได้รับทั้งหมด3เหรียญ3เนื้อค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ท่านใดลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลานะคะ ไม่พลาดค่ะ ชุดนี้แบ่งปันนะคะที่900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 900 บาทนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ท่านถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนารายณ์จักรนะคะ แบ่งปัน 900 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะท่าน ชุดกรรมการนะคะ หากันยากนะคะท่าน นี่ค่ะท่านที่สำคัญท่านดูนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญงามมากๆค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ เหรียญสวยค่ะท่านรายการนี้นะคะด้านหลังค่ะรุ่นนารายจักรนะคะเป็นกรงจักรของท่านต่อโค้ดกรรมการนะคะ เก็บได้เก็บนะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นค่ะท่านใดได้ไปในวันนี้นะคะโชคดีมากๆค่ะท่านให้ทันกันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาท่านเยอะนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่านสู้เก็บตอนนี้เลยนะคะได้รับผ้ายันเหนือดวงทุกบ้านค่ะวันนี้ค่ะ ได้แบ่งปันมาน้อยนะคะท่านต้องจองมานะคะ พร้อมกล่องเดิมๆทุกรายการค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้นะคะท่านเป็นรุ่นดวงดีนะคะไหว้ครูปี67ค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะชื่อรุ่นดีรุ่นมงคลเลยนะท่านท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญนะคะแต่ละเหรียญลงยาให้กับคุณท่านนะคะเป็นเหรียญลงยาค่ะชุดนี้นะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะ900บาทนะคะท่านรุ่นดวงดีนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดค่ะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะท่านดูหน้าเหรียญค่ะ ลายเส้นลึกลายเส้นคมนะคะหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่ศิลานะคะ900บาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับทั้ง3เหรียญนะคะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นค่ะท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะ ต้องจองกันให้ทันนะคะรุ่นดวงดีตัวหนังสืออักขระท่านชัดองค์นี้นะคะเป็นเนื้อลงยาสีน้ำเงินค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นพญานาคทั้งหมด7เศียรนะคะท่านรุ่นดวงดีนะคะหลวงปู่ศิลาค่ะ ต่อโค้ดกรรมการนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วก็ไม่ปล่อยแล้วนะคะท่านนี่ค่ะองค์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อลงยาสีแดงค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะดูง่ายๆเลยนะคะท่านนี่ค่ะงดงามมากๆค่ะ ดวงตาท่านคมชัดลายเส้นลึกลายเส้นคมนะคะท่านต่อโค้ดกรรมการค่ะ สามเหรียญนะคะท่าน องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อลงยาสีเขียวนะคะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะดูมุมไหนก็สวยมากๆเลยนะคะ จองให้ทันปิดกันให้ทันนะคะ หมายเลข2นะคะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3วันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกฉลองอายุมงคลนะคะ64ปีค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดบ้าน ธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านเป็นเหรียญปี2521ค่ะท่านวันนี้นะคะได้แบ่งปันมาน้อยค่ะท่านมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะให้ทันกันนะคะท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะท่าน ท่านดูนะคะสังเกตนะคะมีรอยจานยันอักขระนะคะทั้งซ้ายขวาเลยนะคะท่านเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะควรมีท่านเก็บไว้นะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะองค์นี้เดิมๆค่ะท่านมาพร้อมกล่องเลยนะคะ ปี51ค่ะวัด ธาตุประทับนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ฉลองอายุครบ64ปีนะคะท่านมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะ600บาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะวันนี้ท่านใดนะคะศรัทธาเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะได้รับผ้ายันเหนือดวงทุกบ้านทุกรายการทุกกล่องของท่าน หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการนะคะหนูมีรูปภาพหลวงปู่ศิลาให้เลยนะคะให้ทันกันนะคะท่านมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะรูปภาพหลวงปู่ศิลานะคะงดงามมากๆค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ อายุวัฒนมงคลนะท่านเรียนเมื่อปี62นะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะรุ่นเหนือดวงรุ่นแรกค่ะท่านดูนะคะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะเหรียญเดิมๆค่ะท่านนำไปเลี่ยมกรอบกันได้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมมาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน นี่ค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเป็นรุ่นเหนือดวงรุ่นแรกนะคะในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่านสู้เก็บตอนนี้เลยนะคะ จุดแรกท่านดูนะคะต่อโค้ดศิลาค่ะ หน้าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะจมูกดวงตานะคะท่าน เหรียญงามค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะพร้อมหมู่ห่วงค่ะเหรียญนี้นะคะเหนือดวงรุ่นแรกท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะวันนี้หากท่านศรัทธานะคะแบ่งปันกันไปค่ะให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้นะคะหนูยินดีมากๆเลยนะคะท่านวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะ ปี62นะคะ ท่านได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ550บาทเท่านั้นค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้เป็นเหนือดวงรุ่นแรกเช่นกันค่ะปี62นะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะ รุ่นเหนือดวงนะคะหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนค่ะท่านให้ทันกันนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะท่าน ไม่พลาดนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ รุ่นนี้เหนือดวงนะคะท่าน เนื้อทองแดงค่ะท่านดูนะคะเนื้องามมากๆเลยนะคะ ไม่พลาดนะคะดวงตาจมูกนะคะลายเส้นลึกลายเส้นคมงดงามค่ะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านดูแลรักษาอย่างดีพร้อมกล่องนะคะแบ่งปันเท่ากันค่ะ550บาทค่ะ550บาทให้ทันกันนะคะท่านมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นค่ะ เป็น EP พิเศษเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ปี 62 ค่ะ ท่านดูนะคะ เนื้องามตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ให้ทันกันนะคะ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวงเช่นกันของท่านปี 62 นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะท่าน ท่านใดที่ยังไม่มีเนื้อไหนเก็บนะคะ หากศรัทธาเหรียญไหนแจ้งได้เลยนะคะ ท่านให้ทันกันนะคะ ไม่รอช้าค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ เหนือดวงค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ต่อโค้ดศิราทุกเหรียญค่ะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปัน 550 บาทค่ะ 550 บาทนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่ศิลาปี 62 เหรียญงามค่ะท่านได้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะคะ เป็นสาริกาลิ้นทองนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นเหรียญปี 65 ค่ะท่าน เก็บได้เก็บตอนนี้นะคะ ในอนาคตเหรียญท่านราคาขึ้นไปไกลแน่นอนค่ะ องค์นี้นะคะ สาริกาลิ้นทองนะคะท่านเป็นเหรียญยอดนิยมเช่นกันนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้เนื้อทองแดงรมดำนะคะ หน้ากากทองค่ะท่าน สาริกาลิ้นทองน่าเก็บมากๆเลยนะคะ ปี 2565 ค่ะ หน้ากากทองนะคะท่านงามมากๆค่ะ ท่านดูหน้าเหรียญนะคะ นี่ค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะท่านหน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยค่ะ แบ่งปันนะคะ 550 บาทค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ รายการนี้นะคะ สาริกาลิ้นทองนะคะ ด้านหลังค่ะท่าน งดงามนะคะ มีเพียงแค่1เหรียญนะคะ ให้ทานกันค่ะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ปี 2566 ค่ะ หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์งามมากๆค่ะ หารับชมกันยากนะคะ วันนี้นะคะได้มาแค่1องค์เท่านั้นนะคะท่าน แบ่งปันนะคะที่ 550 บาทค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านองค์นี้นะคะ 1 องค์เท่านั้นนะคะ ท่านมีเพียงแค่1องค์นะคะ นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ ใต้ฐานนะคะ ปิดตาหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มค่ะ หากันยากนะคะ วันนี้แบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะที่ศรัทธาเหรียญหลวงปู่ศิลากันค่ะ สนใจรายการไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะท่านหมายเลข8นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะมีเพียงอย่างละ1เหรียญเท่านั้นค่ะท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9รายการนี้นะคะเป็นเหรียญมหามูลหมื่นศิลาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะท่านเป็นเหรียญปี2566ค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เหรียญมหามูลนะคะหลวงปู่ศิลาค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านนี่ค่ะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะดวงใครดวงมันเลยนะคะวันนี้ค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ เป็นเหรียญหน้ากากเงินนะคะท่านหน้าเหรียญสวยมากๆค่ะดวงตาท่านชัดนะคะจมูกนะคะ รายการนี้แบ่งปันนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะไม่พลาดนะคะเหรียญงามมากๆค่ะ ไม่รอช้านะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะวันนี้นะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10รายการนี้นะคะเป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี67ค่ะท่านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ รุ่นดวงดีรายการนี้เนื้อทองแดงเนื้องามเลยนะคะองค์งามมากๆค่ะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ องค์นี้เนื้อลงยาสีแดงนะคะท่านดูหน้าเหรียญค่ะ เหรียญงามมากๆเลยนะคะดวงตาท่านชัดนะคะจมูกค่ะลายเส้นนะคะ องค์นี้นะคะแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านหมายเลข10วันนี้นะคะ นี่ค่ะท่านองค์งามมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นพญานาคนะคะท่าน7เศียรนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะหมายเลข11รายการนี้นะคะเป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี67เช่นกันค่ะวันนี้มีมาแบ่งปัน2เหรียญนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่านดูนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ดูง่ายเลยนะคะลายเส้นสวยมากค่ะท่าน ท่านใดศรัทธาเหรียญหลวงปู่ศิลาไม่พลาดนะคะรายการนี้550 บาทค่ะ550 บาทนะคะท่านให้ทันกันนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะได้แบ่งปันมาน้อยนะคะ เหรียญงามมากๆค่ะท่านรายการนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ 550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 12 นะคะ หมายเลข 12 วันนี้ค่ะ เป็นไหว้ครูปี 66 นะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เป็นรุ่นหัวใจนะคะท่าน รุ่นหัวใจ 7 นะคะอนุญาตเปิดให้ชมค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ ท่านงดงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าท่านเต็มมากๆเลยค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ หมายเลขโค้ดค่ะ 576 นะคะ ท่านรายการนี้นะคะ เลขโค้ด 576 ค่ะ แบ่งปันนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านให้ทันกันนะคะ ไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะ เหรียญรุ่นหัวใจนะคะ หากันยากค่ะ หลายท่านยังไม่มีเก็บรุ่นนี้กันนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ท่านไม่พลาดค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ รุ่นหัวใจ 7 ตำนานนะคะ ท่านรายการนี้ค่ะ เนื้อทองฝาบาทค่ะ นี่ค่ะหนาๆเลยนะคะท่าน 550 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้นะคะ เป็นกำไรของท่านเป็นตะกรุดนะคะกำไรตะกรุดเหล็กไหลนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมรูปภาพเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นคาถานะคะท่าน เป็นเหล็กไหลนะคะ สามารถดูดแม่เหล็กติดนะคะ รายการเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันนะคะที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ เป็นกำไลเหล็กไหลนะคะ ท่านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถนะคะสวมที่ข้อมือได้เลยนะคะกำไลเหล็กไหลหลวงปู่ศิลานะคะ วันนี้แบ่งปันค่ะ ให้กับท่านที่ศรัทธานะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะท่านเส้นนี้นะคะกำไลเหล็กไหลนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 วันนี้นะคะ เป็นบารมีสิริจันโทนะคะ เป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพิธีเสาห้าค่ะท่านหน้ากากทองนะคะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ท่านดูนะคะ หน้าเหรียญค่ะสวยมากๆค่ะ ลายเส้นนะคะ ท่านดูนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ องค์งามมากๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน ดวงใครดวงมันเลยนะคะ วันนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดได้แบ่งปันมาน้อยของท่านต้องจองกันให้ทันนะคะ ไม่อยากให้ท่านพลาดนะคะ หมายเลข 14 550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 รายการนี้เป็นรุ่นพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะ ที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรก หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นรุ่นที่ท่านยืนนะคะ ศิลาสิริจันโทค่ะ นี่ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันให้ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านรุ่นยืนนะคะ 1 เหรียญเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน รุ่นพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะ เหรียญงามมากๆค่ะ ให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยรายการนี้ค่ะท่าน เป็นกำไลหยกนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะท่านเป็นสีเขียวนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นหัวมังกรนะคะท่าน แบ่งปันนะคะ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ ท่านจะได้รับกำไลหยกสีเขียวนะคะ พร้อมคาถาเลยนะคะท่าน พร้อมรูปภาพค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านมีเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะ ให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะงดงามมากๆค่ะท่าน วันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 ค่ะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านมีจำนวนจำกัดค่ะ ท่านใดบูชาวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ศิลาวันนี้นะคะ ท่านจะได้รับผ้ายันเหนือดวงทุกบ้านทุกรายการค่ะและพิเศษนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจบูชาหลายองค์หลายเหรียญนะคะ ท่านหนูมอบให้เลยนะคะ เป็นรูปภาพหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ รูปหายากนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ท่านสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ